เมื่อคืนยังตบไม่พอใจอีกเหรอ ยังจะเอาอีกเหรอ
อยากโดนปะล่ะ
มาสีสาว บัดซบ เดี๋ยวกูจะตบ มึงบ้า จะตบที่แก้ม บางๆมึงไม่มีทางเบี่ยงบาย
ตบเลย ประเดี๋ยว กูจะด่า มึงสักห้า
ยังไง
ร้อยคำ
อีหญิงบ้า จะด่าซ้ำกูจะมีความเสียหาย
สิงเพชร กูอยากด่ามึงทั้งวัน
อย่านะอย่าดันทุรัง กูจะขอตบ เล่หลัง กับมึงเป็นครั้ง สุดท้าย จะขอตบให้จบเรื่องคืนเทียงก็เปลือง น้ำลาย
จะขอตอบอีกแล้วเหรอ
เอาแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆเบาๆ
เฮ้ย
เอาแล้ว
เจ็บนะ
มีแรงกว่านี้ไหม
ท้าทาย
สู้เขาทุกคน ผัดกันตบ
ไม่ได้แอคนะจะล้ม ต้องหาที่พิงไว้ก่อน
ตบกูเหรอ ฮะ
สู้เขา
ลิ้นเยอะนั่นนะมึง
เห็นมึงแล้ว เขาไม่เห็นกูหรอก
ลิ้นมากเลยนะ ดวงพร <laughs> เป็นไง เจอหมัดของกูเข้าไปหมัดเดียวจอดเลย เฮ้ย อีดวงพร มึงชอบเจ็บตัวไม่ใช่เหรอ ชอบใช้กำลังไม่ใช่เหรอวะ เอาสิ มึงลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาตบกูเลย ตบกูแรงๆเลยมึงตบกูกูตบมึงมึงตบกูกูตบมึงมันดีว่ะกูชอบ
ซาดิสซาดิส
โรคจิตว่ะ
เฮ้ย เหยียบไปทำไมเหรอวะ นี่กูไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็น
อีดวงพร <laughs> อ๋อ ถ้าเงียบแบบนี้เนี่ย แสดงว่า มึงยอมซีโดราบต่อกูแล้วใช่ไหม
เขาไม่เห็นกู
ไปโรงพยาบาล
ไม่ไป
อีดวงพร วันนี้มึงโดนหาที่ตาย ในเมื่อมึงแพ้กูมึงยอมแพ้กูงั้นมึงก็อยู่เลยมึงตายซะเถอะดวงพร
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นอะไรเปล่า
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยเหมือนเหมือนปลาช็อกเกอร์เลยว่ะ
ปลาอะไรวะ
ปลาดูดไงปลาดูดไงปลาดูดตู้อ่ะเคยเห็น
ชักเกอร์ไหมเหรอ
เอ้า
โอ้โห
ตลอดเลยนะ กูเรียนนะปลากิน
โห ขาวโบ๊ะเลย
ถุงน่องถุงน่อง
เฮ้ย
ใช่เนื้อจริง
เฮ้ย ดวงพร นี่มึงคิดว่าจะเอาขาขาวๆของมึงเนี่ยมาชนะใจกูสิงห์เพชรเหรอวะ ไม่มีทางหรอกเว้ยความคิดสกปรกแบบเนี้ย เอาชนะกูไม่ได้หรอก แม้ต้องมาเป็นเปิดขาให้กูเห็น ปิดซะก็จบแล้ว
ดูดิดูดิ โอ้โหเอาอีกแล้วมาสองตัว
ขาวโบ๊ะเลย ปิดไป บอกปิดสิบอกปิดบอกให้ปิดไงให้ปิดไง
น่าปิดหรือถลก
รู้มากเรื่องเลย ปิดไปซะ ทุเรศ
เออเออมีโอ้ยมีเหล่ดู
แค่นี้ก็จบแล้ว
ฮะ
โธ่
มีแถม
เหล่เป็นลูกอีเหล่เลย
ดวงพร มึงอย่าคิดนะว่าวันนี้มึงจะรอดไปได้ เวลาตายของมึงมาถึงแล้วมึงอย่าอยู่เลยดวงพร มึงตายซะเถอะ
เอ
ดวงพร้
ย ฟันไหม
เอ
สงสัยขี้สงสัย
แม่ ฉันเคยได้ยิน พวกทหารเนี่ยเขาลือกันนะแม่นะ ว่า เนื้อตัวของผู้หญิงเนี่ย นิ่ม เหมือนกับปุยนุ่น แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงหรือเปล่าเพราะว่าฉันเคยได้ยินอย่างเดียว แต่คงไม่จริงหรอกมั้ง ก็ดูสิขนาดผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเนี่ยไม่ไม่เห็นนิ่มเลย
โอ้โห แหมพูดพูด
เขาท้วมตรงไหนวะนั่นน่ะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับอาจารย์
แต่ละ
ฮะ
มันมันมันนิ่มจริงเหรอครับ
สงสัย
นี่ขนาดกูเป็นอาจารย์นะยังไม่แม่นเท่ามึงเลย
ผมเล็งดี
สงสัยจริงๆเลยเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยต้องพิสูจน์ดูหน่อยเพราะว่าในสถานที่นี้เนี่ยมีแค่ฉันกับดวงพรเท่านั้น จะได้หายข้องใจอยากจะรู้ว่าเนื้อตัวผู้หญิงมันจะนิ่มจริงหรือเปล่า เอ๊ แล้ว ตรงไหนอะไรเนี่ยที่มันนิ่มๆเนี่ยฮะ
เหงือกมั้งเหงือก
ไปต้องยิงฟันเขาอีกอ่ะ
เหงือก นิ่ม
เฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรน้องอ่ะ
อื ม
นี่
ตรงนี้มั้งเนี่ยตรงนี้มั้งที่นิ่มๆเนี่ยตรงนี้มั้งเนี่ย
นั่นนั่น
เฮ้ย
ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
จิ้มส่งเดช
เออ
กูก็มองไม่ค่อยชัดด้วย
ไปชี้ไปชี้อีตรงสะดือโบ
รู้ได้ไง
ลองดูกันแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยน้อง น้องพรอืมเฮ้ย
กูว่ามึงเก่งไปแล้วล่ะ
เอากูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ลุ้นไง
หนึ่ง
มือเขาน่ากลัวเนี่ย
ไม่เคย
เฮ้ยน้องพร น้องพร
มันจะนิ่มไหมเนี่ย
เตรียมเครื่องปั๊มหัวใจให้
ดวงพรตื่น
มาก
อืม
โอ้ โห นิ่มไปหมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
นิ่ม
โอ้โห
อืม
นิ่มจริงๆแม่ เนื้อตัวผู้หญิงนั้นนิ่มเหมือนกับปุยนุ่นไม่มีผิดเลย จริงอย่างที่เขาลือกัน แค่นี้ก็หายข้องใจแล้ว <laughs> ถึงเวลาตายของมึงแล้วอีดวงพร ยังไงวันนี้มันต้องตายแน่นอนอย่าอยู่เลย
จะฆ่าอีกแล้วเฮ้ยยัง
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องพรโอ้ย
เอ๊
อ่า
โอ้ย ใส่จังวะ กูเก่งเยี่ยวเหนียวมาแล้วเนี่ย
ยังมีอีกนะยังมีอีกนะแม่ เขายังลือกันอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกกันว่า แก้มของผู้หญิงน่ะมีกลิ่นหอม ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ก็ ดูสิขนาดฉันเนี่ยเนี่ยจมูกใกล้ๆแก้มเนี่ยฉันยังไม่ได้กลิ่นหอมเลย ผู้ชายแก้มรักยิ้มอย่างฉันยังไม่เห็นหอมเลยไม่รู้จะจริงไหม
หลักยิ้ม
อ๋อมนลักยิ้ม
มึงนี่ขี้สงสัยนะ
ชอบเลยเล่นตลก
เดี๋ยวต้องพิสูจน์สักหน่อย สงสัยอีกแล้ว แก้มใช่ไหมที่หอมๆเนี่ย
สงสัยขี้
ขี้ขี้สงสัย
มันเป็นยังไงวะ
แล้ว แล้วแก้มเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ
อยู่ตรงสีข้างมั้ง
ตรงนี้ใช่ไหมที่หอมๆเนี่ยที่เขาว่าหอมๆกันน่ะ
สีข้างกับสีข้าง
ลองดูสิ
เฮ้ยดวงพร
บื้อขนาดไม่รู้ว่าแก้มอยู่ตรงไหนจริงเหรอวะ
ฉวยอากาศ
ไม่รู้ เออ
โอ้ย
อย่าใกล้เกิน
โอ้ย
เป็นไง
น้องกู
เป็นไง
หอม
โอ้ติดใจนั่นน่ะ
หอม
ติดใจโอ้สงสัยติดใจติดใจโอ้ติดใจไม่รู้จะเข้าทางไหนคนไม่เคยคนไม่เคยให้หลานรู้ให้หลานรู้จะไหลสบายรู้สบายรู้
เราเข้าไม่ถูกอ๋อ
โอ้โห ทำเหมือนหมาที่เคยกินขี้เลยวะ
เออ
เอาดูอีนั่นก็ช่างเปรียบ
นี่ ทำไมอ่ะ
ว่าสอนรามเป็นหมาเหรอ
ก็ดูก็ทำดิ
แต่พวกเราดีหน่อย
จะเป็นไง
เป็นแค่หมัด เกาะหมาไง
กูก็ตื่นเต้นไปกูนึกว่าแข่งเรือกันนะหาย หอมแก้มกัน
อีนั่นยังออกอีกนะ
กู
พูด
กูยันเลิกแหละ <laughs> มึงไม่ต้องห่วงกูหรอก
นี่ และอีกเรื่องหนึ่งนะแม่
เอาแก
ทหารเนี่ย เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมอบความสุขให้กับผู้ชายได้ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่สมมุตินะสมมุติเฉยๆถ้าหากว่าฉันสมมุติว่า ฉันอุ้มแม่ดวงพรเนี่ยเข้าไปในตำหนัก ไอ้หมื่นบาทมันก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
ใครๆใครๆเขาก็ไม่เห็น มีแค่ฉัน กับแม่ดวงพรรู้กันแค่สองคน จะลองพิสูจน์ดูหน่อยว่ามันจะจริงอย่างที่เขาลือหรือเปล่า
น่าดูแล้วไม่เป็นกันทั้งคู่
นี่นะเรื่อง คือผู้หญิง
จะไปดึงถุงน่องเขา
เนื้อยืดมากเลย สิ่งนาง รัก
ไปดึงหนัง หนังถุงน่องเขา
ขาดแล้วขาดอีกปะแล้วปะอีก เป็นนางเอกที่ประหยัดที่สุด
พีพัก ลัคนา มีราศี
สลบทำไมนอนยิ้มวะ
ฝันไง
เฝ้าพินิจ พิสดง แม่คนดี แค่สมมุติเฉยๆ
ตื่นยากตื่นเย็นตลกนานจังวะ
ใจของพี่ ผูกสมัคร รักนวลนาง เมื่อถูกเนื้อ นวลน้อง ต้อง ภาว ดวงพรจา พี่หลงไหล ใจมุ่งหวัง
จับแค่ครั้งนะเดี๋ยวจะเลยไปฟันเขา
แล้วสวมสอด กอดน้อง
อ๋อ
ประคองนาง
นี่เขาจะได้ทำอะไรยังเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจ พี่หวัง เคียงคู่ อยู่ประคอง
ระวังโดนฟ้องนะเพราะพ่อเขาเป็นลำตรวจ
ตำรวจ
แล้วอุ้มร่างนวลน้อง เข้าห้องใน อันดวงใจ ไว้แคว้ เสน่หา ที่ปากใจ รักเจ้า เท่าดวงตา ไม่รังลาเคียงคู่ อยู่ เชยชม
พร พรน้องพร
ไปสักทีเถอะ
ทำให้ราชบุตรสิงห์เพชร เกิดมีความรักเป็นครั้งแรก
ไปแล้วหมดกัน น้องกู
ไปแล้ว ต้องตามไปดูไหมเนี่ย
ไป